ศักดิ์น้อยสุวรรณนะครับ ก็ยินดีต้อนรับครับท่านครับ
ตึกตึกอยู่นี่ตึกที่เขาคุยกัน เขาคุยนี่ใช่ ลองดู
เข้าสู่ที่รับรองนะครับพวกเราก็จะได้ เริ่มการรำได้เลยครับ โดยคณะ นางรำคุ้ม วัดนาควายร่วมกับกลุ่มสตรีศรีนาเมืองนะครับบ้านนาเมือง รอสักครู่หนึ่งนะครับเดี๋ยวจะได้ให้สัญญาณ รอให้ท่านประธานและท่านผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี มานั่งในที่รับรองครับเราก็จะได้เริ่ม ทำการรำต้อนรับรำเปิดงานไปพร้อมๆกัน จากนั้นก็จะเข้าสู่พิธีเปิดอย่างเป็นทางการต่อไปครับ
ขอบคุณครับ เดี๋ยวเบิ่งคนรับกันนะครับครับเด้อไป
เริ่มนะครับ ท่านผู้ว่ามา